คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้ สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ของช่องตระกูลกอ รับชมได้แล้วครับ
สวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมาแล้วเข้ามาครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุภูสุคน มันนี้มาหยังมาเบิ่งทั้งหลังผมครับ ควายน้อยควายใหญ่มีเบิดพี่น้องมันนี้พามาไกลเติบอยู่ครับบ้านผือพี่น้อง มาเบิ่งควายงามๆอีกแม่หนึ่งนะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ผู้ใดสนใจควายสายพันธุ์ พัฒนานะครับ พอพันธุ์ดีๆที่เสื่องไว้ใกล้สิออกลูกแล้ว มาเบิ่งว่าสิงามส่ำใดแม่นี่เนาะราคาสิเป็นจังไดควายอยู่ไส เดี๋ยวสิบอกสุพี่สุน้องฟังสุผู้สุคนเนาะนี่ควายแม่หนึ่งเพิ่นสิมาเปิดราคางามๆเลยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งโอเคครับไปเบิ่งนำกันเนาะสวัสดีครับมาแล้วครับมาครับเบิ่งแล้วบรรยากาศสวยๆยามมื้อแลงนะครับ นี่ครับ ควายดอนน้อยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นาวัดใช่ไหมครับ
ธนวัฒน์ครับผม
นาธนวัฒน์นะครับนาธนวัฒน์วันนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งกล้วยงามๆเนาะพี่น้องเนาะ นาธนวัฒน์ ตอนนี้นาธนวัฒน์อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือครับ
อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเนาะ
จังหวัดอุดรธานี
อยู่ใกล้ๆตลาดอะไรนะ
ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อม
ตลาดนัดโคบ้านเทื่อมใกล้ๆพี่น้องใกล้ๆกันนะพี่น้องเนาะ
ใช่ อยู่ด้านหลัง
ด้านหลังเนาะพี่น้องเนาะผู้ใด สนใจเดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรให้ อีกเทีนึงนะพี่น้องมาเบิ่งควายก่อนงามๆก่อนตัวนี้ ควายตัวนี้แม่นี่อายุจักปีแล้วครับ
4 ปีได้เนาะมันได้ลูกแรกไงลูกที่สองคาท้อง
ลูกที่สองคาร่อง ลูกแรกจะเป็นตัวนั้นมั้งครับ
ครับใช่ตัว
ตัวเผือกนะพี่น้องนะครับนะตัวเผือกเป็นตัวเมียนะครับตัวเผือก เสื่องพ่อเผือกไว้มั้งครับ เสื่องพ่อเผือกไว้เนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องแม่ดำเสื่องพ่อเผือกออกเป็นเผือกได้พี่น้องนะครับ สวยๆเลยพี่น้องกล้วยเผือกตัวแม่ตัวนี้ครับ สถานะตอนนี้ กล้วยตัวนี้
ท้องครับ
ตั้งท้องไหมครับ
ท้องครับผม
ท้องกี่เดือนครับ
10 เดือนกว่าจะ11 เดือนแล้วครับ
10 เดือนกว่าจะ10
วันที่ 20 กันยานี้ก็11
เดือน
เดือน
โอเคครับความสูงนะครับความสูงหลายปานใดครับ
134
134เนาะ
ครับ
134ตอนนี้อันเสื่องตัวใดไปครับอยู่ในท้องครับ
ก็เก้าเจริญครับ
โอ้เก่าเจริญมีใบอยู่ไหมครับ
มีครับมีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดยืนยันเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวผมเบิ่งผ้าเบิ่งรอบๆครับรอบๆกล้วยตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ สูง134บวกนะครับ ท้องได้ จักเดือนนะครับ
10
10 เดือนใกล้แล้วเนาะ
เดือนกว่าจะเข้า 11 เดือนนะครับ
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้จะออกลูกแล้วครับ
ครบรอบ11 เดือนวันที่ 20นะครับ
อ๋อครบรอบ11 เดือนวันที่20มาเบิ่งครับ
ครับน่าจะใกล้ครบวันคลอด20
อ่างใหญ่ๆแล้วครับพี่น้องอ่างใหญ่ๆอัตลักษณ์ชัดเจนของเพิ่นมีหยังครับอัตลักษณ์ชัดเจน
ครับ นี่ครับ
ตาแต้มแก้มช้ำเนาะ
สายตาแต้มแก้มจ้ำครับก็อ่อง
คออ่องขาแข็งใหญ่ดีพี่น้องพุ่นนะครับเอิกบักพร้าวพี่น้องนะครับ
เล็บสวยครับ
เล็บสวยนะครับเขาม่นกอดครับ เล็บกับม่นดีครับพี่น้องนะครับ อ่างใหญ่ๆเลย เบิ่งอีกรอบๆครับมีควันหนาครับควันหนาควันหลังเลยพี่น้องนะ
ข้างหลังมีธิดาท่านดอกไม้สองข้างเลยครับ
ครับ
ฝัน
คือซื้อไปนะ ได้ลูก เก่าเจริญเลยพี่น้อง เอาไปคลอดน้ำได้เลยครับพี่น้องเนาะ สำหรับกล้วยตัวนี้เนาะ พอเบิ่งรอบๆแล้ววันนี้พี่ธนวัฒน์ จะเปิดราคาแบ่งปันในพ่อแม่พี่น้องหลายปานใดพี่ธนวัฒน์ครับ
อยาก120,000แล้วครับ
12 คะแนนเนาะ
12ครับ
12ไงนะครับบน12หน่อยเด้12ไง120 คะแนนนะครับ120 คะแนน ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ก็ได้ครับ
ต่อรองได้นะครับต่อรองได้เดี๋ยวผมที่ลงเบอร์โทรนะครับเบอร์โทร ที่ติดต่อพี่ธนวัฒน์นะครับ ผู้ใดสนใจหรือแม่งามๆแม่นี่ ท้องเก้าเจริญนะครับ10 เดือนจะ11 เดือนแล้วพี่น้องพร้อมที่จะไปออกแล้วนะพี่น้องเนาะ จังโทรสอบถามหรือโทร
อาทิตย์หนึ่งนี่ไม่ถึงอาทิตย์นึงจะออกแล้ว
จังโทรสอบถามนาธนวัฒน์นะครับหรือข้อมูลต่างๆว่าเพิ่นที่ขาย ได้ราคาใดคุยกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากได้ลูกเก่าเจริญอยู่ในท้องงามๆบ่รู้ว่าสิเป็นตัวแม่ตัวเถิกได้อพี่น้อง อันนี้หันได้ตัวแม่หังดีครับเด้อพี่น้องเนาะ ราคา120 คะแนน120 คะแนนนะครับ ช่องตระกูลกอพอเพียงพามาเบิ่งควายงามอีกแม่นึงมื้อนี้ อย่าลืมนะครับผู้ใดชื่นชอบ กดไลค์กด Subscribe เบิ่งดากครับดากม่นดากใหญ่ ขอเสียอย่างเดียวคือหางบ่ยาวปานใดครับพี่น้องเนาะแต่ว่าขาแข็งใหญ่ดีเบิด
ครับ
แต่ว่าหางมันจะสั่นนิดนึงครับ
อยากจะนี้นะ
บ่เป็นหยังนะครับผลงานเพิ่นการส่งลูกตัวแรกเป็นกล้วยเผือกนะครับ
ตัวลำตัวยาว
กล้วยเผือกตัวนั้นได้จักปีแล้วครับ
ตอนนั้นได้จะเข้าปีแล้วครับ
อ๋อประมาณ11 เดือนพี่น้อง11 เดือนกล้วยแม่น้อยแม่นางน้อยนะครับ อันนี้ก็จะออกแล้ว โอเคนะครับผู้ใดชื่นชอบคลิปตระกูลกอพอเพียงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม มันนี่เอาควายงามๆของพี่ธนวัฒน์มาฝาก
ก็ไม่ต้องคุยแล้วนะเพราะว่าตัวนี้มันใกล้จะคลอดแล้วอ่ะ
ครับ โอเคจังว่ากันเนาะครับเนาะ สอบถามมาได้ พี่ธนวัฒน์พร้อมรับสาย24 ชั่วโมงนะครับเด้อ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ